ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสอนพระมารคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระนามของพระองค์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือ ไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ไฟของพระเจ้ามีไว้เพื่อคริสตจักรของพระองค์ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ไฟของพระเจ้านั้นนะคะ ไม่ใช่สำหรับโลก ไม่ใช่สำหรับคนที่ไม่เชื่อ ไฟของพระเจ้าไม่ใช่สำหรับชาวบ้านข้างนอก แต่ไฟของพระเจ้านั้นนะคะ สำหรับหลานของพระองค์ ก็คือคริสตจักรของพระองค์ พระเจ้าจะเทไฟลงมาบนคริสตจักรของพระองค์ พระเจ้าต้องจัดการกับคริสตจักรก่อน ก่อนที่เราจะออกไปช่วยคนในโลก เพราะถ้าพระเจ้าไม่จัดการกับเราก่อนนะคะ เราจะไปช่วยคนข้างนอกไม่ได้ ถ้าชีวิตของเรายังเต็มไปด้วยความบาป ถ้าเรายังดำเนินชีวิตที่พ่ายแพ้อยู่ตลอดเวลา มีผีเต็มตัวไปหมด แล้วเราจะไปช่วยคนได้อย่างไรนะคะ และตัวเราเองก็ยังถูกพันธนาการอยู่ ในพระธรรมลูกาบทที่สามข้อสิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า พระหัตถ์ของพระองค์ถือพลั่วพร้อมแล้ว เพื่อจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว และเพื่อจะเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ พระเจ้านะคะ ทรงอยากแตะเราด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ เพื่อจะเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ ก็คือคริสตจักรของพระองค์นะคะ แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบ แกลบคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ พระเจ้าจะเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ นี่เป็นคำพูด นี่เป็นคำพูดของยอห์นบัพติศมา ยอห์นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเยซู โดยสายโลหิตนะคะ แต่ว่ายอห์นมาเตรียมทางให้พระเยซู และมาบอกว่าผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาคือพระเยซูนะคะ คุณผู้ฟังที่รักค่ะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงประทานแก่คริสตจักรของพระองค์ เพื่อมาเผาคนของพระองค์ด้วยไฟ เพื่อให้ชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลง จากการที่เคยพ่ายแพ้ เป็นชีวิตแห่งชัยชนะ ผีถูกขับออก โซ่ตรวนและพันธนาการถูกทำลาย คนป่วยหาย และได้รับการเติมเต็มในชีวิต และสามารถออกไปช่วยเหลือคนอื่นได้ พวกลูกอยู่ที่นี่ พวกลูกทูลขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น พวกลูกยอมจำนน ยอมให้พระองค์นั้นมาเผาชำระ ยอมให้พระองค์มาเผาชำระ เอาแกลบ เอาขี้แร่ออกไปจากชีวิตของพวกลูกเถิด อธิษฐานร่วมกัน ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ